คุณพ่อ
และนี่ฮะก็คือคุณครูอ้วนนะฮะ
สวัสดีค่ะนี่วันนี้เขาจะมีเพลงมาร้องให้ครูอ้วนฟัง
ครับลูก ครับ หมายความว่าหนูจะมาร้องเพลงโชว์
ใช่
เราจะให้เปิดดนตรีป่ะหรือว่าบีลีฟจะร้องปาก
ยอดเลย
เปิดดนตรี
เปล่า ได้เลยบีลีฟจะร้องตรงนี้หรือบีลีฟจะขึ้นเวที
ขึ้นเวทีป๊าป๊าร้อง้ก่อนเลย
ได เลย
ฮะ
ป๊าป๊าไป
ป๊าป๊าร้องไม่เป็นลูก
ป๊าป๊าก็ไปดูโน่น
ป๊าป๊ามาเชียร์หนูนะเนี่ยวันเนี้ย
Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get it through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. เคยมีเธอเคยมีฉัน มีกันตลอดไป ยังพบเธอจะหรือเปล่า ยังรักเธอหมดใจ
อ๋อ
Believe QB สวัสดีค่ะ นี่คือ BQB นะคะ วันนี้บีอยู่ที่ Star Maker นะคะ Star Maker คือที่ที่สอนร้องเพลงนะคะ เราบีเรียนที่นี่นะคะ แล้วนี่เลยค่ะแขกรับเชิญหนูนะคะครูอ้วนค่ะ วันนี้หนูจะมาเจอครูอ้วนข้างในโรงเรียนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นครูอ้วนเราเข้าไปกันเลย ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบีลีฟโอ้โหบีลีฟเป็นสาวขึ้นเยอะเลยอะไม่เจอกันมานานเลยใช่ไหมตั้งแต่หลังโควิดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
8 ขวบค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมบีลีฟสวยอย่างนี้อะคะเนี่ยดูสิมีอะไรพิเศษเหรอคะ
ก็วันนี้หนูจะมาร้องเพลง
มาร้องเพลงให้ครูอ้วนฟัง
หนูจะให้คุณครูมาสอนป๊าป๊ามาสอนป๊าป๊าร้องเพลง
ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ
ป๊าป๊าอยู่นี่ค่ะ
อ่า
ไปเอาป๊าป๊ามาเลยเดี๋ยวนี้เลย
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับผมสวัสดีครับคุณครูอ้วนฮะ
โอ้ย สวัสดีค่ะคุณ
ได้เจอตัวจริงแล้วสอนน้องนะฮะร้องเพลงได้ดีขึ้นเลยนะฮะและนี่ฮะก็คือคุณครูอ้วนนะฮะ
คุณพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับลูก
นี่วันนี้เขาจะมีเพลงมาร้องให้ครูอ้วนฟัง
ครับ เอาละหมายความว่าหนูจะมาร้องเพลงโชว์
ได้
พร้อมแล้วลูกอ่ะเราจะร้องเพลง
มาอยู่แล้ว
Someone You Love
เราจะให้เปิดดนตรีป่ะหรือว่าบีลีฟจะร้องปาก
ยอดเลย
เปิดดนตรี
เปล่า ได้เลยบีลีฟจะร้องตรงนี้หรือบีลีฟจะขึ้นเวที
ขึ้นเวทีป๊าป๊าร้อง้ก่อนเลย
ได เลย
ฮะ ป๊าป๊าร้องไม่เป็นลูก
ป๊าป๊าก็ไปดูโน่นป๊าป๊าไปดู
ป๊าป๊ามาเชียร์หนูนะเนี่ยวันเนี้ย รีบมาหาหนูเลยเนี่ย
หนูอยากให้ป๊าป๊าเป็นฉัน
มาครับผม ผมขอเป็นเพลงนี้เลยฮะชายคนหนึ่งของปีเตอร์คอปเดนดอลฮะเธอไม่ต้องกังวล
เย้ ร้องถูกคีย์ด้วย
เธอไม่ต้องเกรงใจ
โอ้
ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล
โอ้ย
ห่วงใยเธอเท่านั้น
ดูสิมีอารมณ์ด้วยผ่านตาที่หวานมากเลยไหม
ขอแค่เพียงเป็นคนหนึ่งใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด เฮ้เป็นยังไงลูก เอาละคะ แล้วตอนนี้ก็จะมาถึงคิวของหนูแล้วนะคะ
จ้า
โอเคปรบมือให้กับน้องบีลีฟหน่อยแล้ว คนเก่งของพ่อ
มีท่าเต้นไหมอะวันเนี้ยหรือว่าเข้าธงชาติ อุ้ยจมูกไม่ทัน
ยืนดีๆหน่อยค่ะลูก
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. These are not the way of driving me crazy. ไม่ได้อะ
เอาไหมลูกทำได้
Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you out of the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled a rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I have no one to turn to. These other nothing to see me living without you. Need somebody to know, somebody to know, somebody to have. Just don't know how this feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get it through it all. I let my guard down, and then you pulled a rug. I was getting kinda used to being someone you love. Then you close. เสร็จแล้ว
ได้แล้
ได้ค่ะลูก โอเค
ว
ยังไงบ้างคะหนูต้องฝึกตอนไหนคะ
ครูว่าถามบีลีฟก่อนได้ไหม
ได้
ได้ไหมได้ไหมบีลีฟคิดว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยเราต้องคิดอะไรบ้างที่จะร้องเพลงที่ดีอ่ะมันเราต้องมีอะไรบ้าง
คิด เราต้องคิดเนื้อเพลง
ใช่ต้องมีเนื้อเพลงเนื้อเพลงเราต้องจำได้บีลีฟทำได้ดีขึ้นเยอะเล ยชัดขึ้นครูอ้วนฟังออกนะ แล้วเดี๋ยวพอยิ่งบีลีฟอายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่สำคัญคือบีลีฟเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยิ่งเก่งขึ้นนะจ๊ะ ทีนี้เรื่องเนื้อร้องแล้วมีเรื่องอะไรอีก ถ้าเราจะต้องร้องเพลงให้ได้ดีอะเข้าใจคำว่าทำนองไหม
ไม่ครับ
โอเค เข้าใจคำว่า melody ไหม
ไม่ครับ
โอเค งั้นครูก็จะอธิบายเอาไหม
โอเค
โอเคนะ โอเค ลาลาลา มันคืออะไรเอ่ย
เมโลดี้
เมโลดี้ใช่ มันคืออะไรลูก เสียงที่มันเป็นยังไงคะ
นำไปสูงค่ะ
ต่ำไปหา
สูง
สูง ใช่ แล้วบางครั้งบางช่วงอ่ะ มันก็จะเป็นเสียงลาลาลา
เสียงขึ้นไปต่ำ
สูงลงมาหาต่ำ ตรงนี้เขาเรียกว่าทำนอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเมโลดี้อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราจะร้องเพลงให้ได้เก่งมันต้องมีอีกเรื่องหนึ่ง มันจะมีเสียงกลองใช่ไหมอ่ะ ตรงนั้นเขาจะเรียกอะไร กลองเป็นตัวตีเพื่อให้มันมีอะไร จังอะไร
จังหวะ
เก่งมาก เพราะนั้นตอนนี้เราจะมีปัญหาเรื่องจังหวะอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองบางช่วงจากเดิมอ่ะที่บีลีฟเคยร้องอ่ะบีลีฟหลุดจังหวะหมดเลยทั้งเพลงเลย เดี๋ยวนี้ไม่หลุดจังหวะแล้ว ถ้าซ้อมบ่อยๆมันจะเป็นไงคะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่เลย เห็นไหมจังหวะทำนอง เนื้อร้องเนี่ยสามอย่างเนี่ยถ้าทำได้ซ้อมบ่อยๆให้มันดีขึ้นเรื่อยๆรับรองบีลีฟจะเก่งเลย
วันนี้หนูกลับแบบเวลาร้อนนั้นครูอ้วนยังไม่ได้ร้อนอีกค่ะนะครูอ้วนร้อนได้ไหมคะ
อย่าเลยลูกพี่บีลีฟต้องลูก
เอาอย่างนี้เดี๋ยววันหลังเราร้องด้วยกันเอาไหม
ใช่
โอเค
ให้หนูเก่งๆขึ้นก่อนลูก
เอาไหม เอาปะเราไปซ้อมกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราร้องด้วยกันเลย feat กันเลย
ใช่ดูเอ็ดกันดีกว่า
โอเค
โอเคป่ะ
เออ
เย้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ครูอ้วนอยากที่จะบอกกับบีลีฟเลยนะว่าบีลีฟเนี่ยเวลาร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากนะลูกจริงบีลีฟต้องฝึกเยอะๆแล้วครูอ้วนจะถ่ายทอดความรู้ให้เอาปะ
โอเคค่ะวันนี้มีของมาให้ค่ะ
โอ้ยสวยจังเลย
เออน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากว้าวลูก
บิลลี่
เอาหน้ามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยลูกมาเย้
ขอบคุณค่ะที่ช่วยหนูที่จะบอกว่าหนูต้องพยายามทำอะไรอีกนะคะ
ค่ะเยี่ยมมากเลยลูก
ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปหนูนะคะถ้าอยากให้หนูทำอะไรคอมเมนต์ที่ใช้บทเลยนะคะหนูจะพยายามทำให้หมดเลยนะคะบ๊ายบาย
บายบายค่ะ ก็คือว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะบอกเลยนะฮะ
ครับ
ว่าคือน้องเนี่ย เป็นเด็กที่จะกล้าแสดงออกมากขึ้น ถ้าจะเทียบกับสมัยก่อนนู้นนะ
ครับ
น้องจะไม่กล้าสบตาคนแต่พอหลังจากที่3 ปีได้ผ่านมา
ค่ะ
น้องกล้ามากขึ้น
ค่ะ
กล้าที่จะพูดคุยกับผู้ใหญ่
ค่ะ
และก็จะกล้าสบตากับผู้ใหญ่มากขึ้น
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมนั้นภาคภูมิใจมากผมขอเพียงแค่ให้น้องเขาได้กล้าแสดงออกคุณครูอ้วนครับขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับผม
ใช่ ขอบคุณค่ะ
พูดจากใจเลย
ขอบคุณมากคุณตั๊กนะคะ
ครับ
คุณแม่ด้วยนะคะ น้องมีความมั่นใจแต่ยังต้องการการพัฒนาและแสวงหาในความเก่ง
ครับ
ที่น้องจะสามารถพัฒนาไปได้อีกเยอะมากซึ่งวันนี้
ได้ครับคุณครูอ้วนครับ
ที่เรามาได้ยินเขาร้องเพลง
อืม
เขาไม่ได้ร้องเพลงง่ายๆเลยนะ
อืม
เขาร้องเพลงยากทั้งนั้น
อือฮึ
และที่สำคัญคือที่มันมีปัญหาอยู่จุดนิดๆหน่อยๆนะ
อะฮะ
ผู้ใหญ่ร้องก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืม
แล้วบีลีฟทำได้ขนาดนี้อ้นคิดว่า
อืม
อ้นดีใจกับน้อง
ครับ
น้องมีพรสวรรค์ค่ะ
ขอบพระคุณจริงๆครับคุณครูอ้วนครับ
ด้วยความยินดี
Believe QB.